แล้วยังกินข้าวแลงอ่ะ
บ่มีหยังจูจริงอ่ะ
เอา
ไปมา
เอา อันนี้ข้าวสารกับนมหลาน อ่ะน้ำ ใส่มื้อนั้นคือบ่เห็นมีเกิบมื้อนั้นย่างบ่มีเกิบ
สิหมด
บ่
ได้มาอีกคู่มาอีกนี่
โอ้ พ่อเพิ่นบ่อยู่
พ่อแม่งาน
แม่เพิ่นก็ปะ ไปเอาผัวใหม่
ผัวใหม่
โอ้ย ไปเอาผัวใหม่ตั้งแต่น้อยๆนี่นะ
ตั้งแต่2 เดือนเพิ่นเอามาเลี้ยง
แต่2 เดือน ก็บ่ได้อยู่นำแม่เลยแม่ถิ่มไปเลย
เลย
อู้เนาะ ว่าเป็นบัก ปิมเลยปิมก็2 เดือนก็ เดือนหนึ่งสาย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 หยิบมันหวานมาดู
ยิ้มเบิ่งยิ้ม
หยิบมันหวานดู
สวัสดีครับเบิ่งสวัสดีครับลุง
เฮ้ยเนาะ ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิด
เออป้าพ่อแม่ยังเบิดจังหวะเมื่อยสิเมื่อยสิจังได
กินอยู่บ่ขนม เอาอยู่นมนี่กินนมอยู่คือจอยแท้
กินนม คนหน่อย
ฮะ
คนหน่อยกินนมอยู่ อยากกินนมใหญ่
อยากกินนม อยากกินนมอีก เมื่อวานยายบ่ได้เอาให้บ่บ่ได้เอานมให้บ่ บ่
กินล่ะ ของให้
<laughs>
กระเทยคัก
จักปีแล้วนี่
ปี 2 ปี 8 เดือน
2 ปี 8 เดือน
อันนี้ลุง ขอนมแน่
ขอนมแน่ ขอนมแน่ว่าซั่น
ขอนมแน่ไปไป ไปหาลุง
ขอนมแน่
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
โอ้ยสิได้ไปซื้อนมให้แล้วบาดนี้ เฮ็ดหยังยาย บ่ได้เฮ็ดมาไสล่ะ โอ้ เสือหมอบในตำนาน โอ้ยโซ่ตกโอ้ยโซ่ตก โอ้ยกำลังสิเป็นเสือหมอบ นี่ล่ะ โอ้ยโซ่มันยาน จะหอดใส่เถือนี่ ไป <laughs> แม่น อ้วนบ่ต้องมาอ้วนอ้วนบ่ต้องมา เอานะ วันนี้ก็เสือหมอบเราโซ่ตกนะ ก็ประมาณว่าจะพาหลานไปเอานมเอาขนม อันนี้หลานก็หลานกำพร้านะ หลานกำพร้านะ สองคนก็ช่างแตกต่างนิดหน่อยนะครับ หลานกำพร้านะ อีกคนหนึ่งผู้ชายเป็น พ่อก็อยู่ครบ แม่ก็อยู่ครบ หมายถึงว่านะครับ ลูกกำพร้าพ่อแม่เหลือหมดนะ แต่ผู้หญิงก็อีกคนนึงนะ ก็ประมาณว่าพ่อเสียชีวิตนะครับ แม่เหลืออยู่นะ ก็อยู่กับยายนะครับ อยู่กับแม่ผมนั่นแหละนะ วันนี้ก็พามาซื้อขนม <laughs> ขอสักขนาดนั้น ไหว้สักขนาดนั้น ไป คนที่เป็นผู้ชายนี่จะมาขอขนมทุกวัน บางทีก็มีให้ บางทีก็ไม่มีให้ ก็เดี๋ยวค่อยหานะ อะไรให้เขาพอได้กิน เด็กน้อย บาย มาถึงร้านค้าแล้ว ปิมมาแต่โรงเรียนแล้ว ปิม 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 โอ้ หลานปิม หลานกำพร้าเหมือนกัน <laughs> ระวังรถ ระวังรถ เอาเก็บมา ไป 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 กลับเร็ว เร็ว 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 คนน้อย เบิ่งทาง เบิ่งทาง ไประวังรถ มองทางพุ้นน่ะ แนมทาง แนมทาง เออ เฮ้ย อ่ะ นะ ก็วันนี้ก็นี่ตัวเล็ก มาขอขนมนมเช่นเคย
เช่นเคย
นี่ดี อันนี้ก็มีแต่หลานกำพร้านะครับ คนนี้ก็กำพร้าตั้งแต่ 1 เดือน อันนี้ก็ 1 เดือนกว่าเกือบ 2 เดือน ตัวนี้ก็จักเดือน ไม่กี่เดือนนะครับ ก็กำพร้าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ได้ซื้อนมนะครับ นมให้นะ จะไม่ได้มาก แต่ก็ได้กินไปก่อนนะ เอานมเนาะ ได้นมเนี่ย สิถือเมือได้อยู่บ่เนี่ย ฮะ แบกเมือได้อยู่บ่ บ้านอยู่ทุ่งนานะ เดี๋ยวก็เอาไปส่ง อันนี้ก็เพิ่งมาจากโรงเรียน อยู่ ป.ใดนี่ อยู่ ป.3 ป.3 อ่านหนังสือออกอยู่บ่ อ่านบ่ออกเลย โอ้ จ้ำม่ำแฮง ลุกขึ้น ลุกขึ้น โอ้ มันซ่อนพูดอย่างนี้ <laughs> โอเคนะครับ ก็นะ ก็ประมาณว่าช่วยเล็กน้อยนะครับ นี่ของเจ้า นี่ของเจ้า เอาไป เออ เอาเลย นี่ของเจ้า อ่ะ จะต้องเอาไปส่งนะเพราะว่าแกอยู่ทุ่งนานะครับก็ ไป ทุ่งนานะเพราะว่าตรงที่แม่เลี้ยงวัวแถวแถวไอ้พื้นที่นะครับที่แม่เลี้ยงวัวก็ติดกันกับ บ้านของยายแกนะไป ไปโอ้ โอ้ย ติดลมแล้ว โอ้ โอ้ เอ้ย <laughs> เราก็มาถึงแล้ว ว้ายเช้ายังจะดิ เฮ้ย
มาถึงก็ไหนล่ะ
แต่ยังกินข้าวแรงอ่ะ
ไม่นะอยู่นี่น่ะ ไปมา
เอา อันนี้ข้าวสารกับนมหลาน อ่ะน้ำ อ๋อนี่ก็
น่ะ
เสร็จสิ้นภารกิจเล็กน้อย
น่ะ
นะ
เบิ่งมา
<laughs> ครับ
เอาลุงสิ
ยังอ่ะกินได้อยู่กินเป็นอยู่บ่ล่ะนั่น
เหนื่อย
เอามาใส่ล่ะ ฮะ
ผู้เก็บมาให้
เก็บมาให้
บอกว่าบอกลุงมึงบอกลุงมึงแต่ว่าลุงชายลุงมึงเจ้ สวัสดีครับ
โอ้
ผมก็ หักกระเทยหน่อย
เดี๋ยวมือไม่สิหาขนมมาให้อีก
สวัสดีครับลุงก่อน
เดี๋ยวสิหาขนมมาให้สิไปเอาเกิบหน่อยมาให้
สวัสดีครับลุงก่อนบ้าง มันแก่หรือไม่ต้มมันกินมันแก่
ได้ยังกินข้าวแรง
โอ้ยก็แก่กันก็จักมาแล้วคนละถ้วย
บ่ อ๋อ ไปเดี๋ยวผมกลับก่อนสนะ
จ้าเพียง
ไปอ่ะ
ยังเหรอ
แมน
เราก็นี่แหละว่า มียังไงเมื่อเพชรอยู่กันกิน
ครับ
พ่อแม่ก็แก่กัน
ถ้าขาดยังก็ ยังไปเฮือนนั่นแหละไปบอกยายก็ได้ให้ยายบอกผมก็ได้ นะก็เสร็จสิ้นนะก็จะกลับแล้วนะก็ไม่ได้ไกลอยู่หลังบ้านนะครับ ก็ผ่านมาถึงนะครับนะที่เห็นอยู่เป็นพื้นที่นะครับที่เช่าเอาไว้ เลี้ยงวัวนะของแม่ก็500 บาทนะครับเช่าเอาไว้ก็หว่านข้าวด้วยนะก็ประมาณว่าไอ้ฝั่งนู้นที่มันข้าวไม่ค่อยมีก็จะให้วัวที่ แม่เลี้ยงนะครับเพราะว่าเอาไปไว้ตรงที่ไอ้เลี้ยงที่นาเขาสวนเขาก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขา ไอ้เหมือนว่าละสวนใครสวนมันนะครับสวนของเขาเขาก็ไม่อยากให้เข้าไปนะครับก็ประมาณว่าจะ เลี้ยงได้เฉพาะที่ของตัวเองแล้วก็มีพื้นที่นะครับสวนหรือว่าทุ่งนาของชาวบ้านที่เขาแบบอนุญาตนะครับบางคนก็อนุญาตบางคนก็ไม่อนุญาตนะครับการเลี้ยงสัตว์นะมันก็เป็นอะไรที่ลำบากนะบางทีก็มีอุปสรรคนะครับแต่แม่ก็อยากเลี้ยงนะก็ให้แกเลี้ยงไปนะไปเรา ต้องผ่านสวนชาวบ้าน แล้วก็ไปบ้านเรา นะก็เสร็จสิ้นภารกิจนะก็เป็นการไปซื้อของให้เด็ก นะเด็กกำพร้า นะครับเล็กน้อยนะไม่ว่าจะเป็นหลานไม่ว่าจะเป็นลูกๆหลานๆทั้งหมดแหละนะครับก็ประมาณว่าเราก็ทำไอในสิ่งที่ ไอเหมือนว่า ไอได้บุญกุศลนะครับก็ขอบคุณพี่สาวที่อยู่เชียงใหม่และก็นะขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนที่เป็นแรงใจนะครับในการ เป็นกำลังใจทุกอย่างนะครับในการใช้ชีวิตอะไรต่างๆนะการช่วยเหลือผมก็ได้ช่วยมาตลอดนะครับเรื่องราวที่ช่วยก็ดูในคลิปได้นะครับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันก็อาจจะมีติดๆขัดๆหรือว่าการที่ได้มาใช้ชีวิตอยู่บ้านมันก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มา คล้ายๆเหมือนนะได้รับบุญกุศลร่วมกันนะครับทุกคนที่ดูคลิปหรือว่าสนับสนุนในการชมอะไรต่างๆก็เป็นการที่แบบได้บุญกันทุกคนขอให้บุญกุศลกลับไปหาท่านนะครับทุกๆท่านทุกๆคนร้อยล้านพันเท่านะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ นะขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับผมไอ้สิงห์เสียเส้นขออนุญาตนะครับเช่นเคยนะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่างกายนะครับ มีแต่ความสุขความสบายนะ ในตลอดไปใน เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันรถลาม้าช้างก็ขอให้ท่านเดินทางนะจะเดินทางไปไหนก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับโอเคนะลาไปก่อนคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับ กินโบเอ็มกินโบเอ็ม อ่ะ เอ็ยังกินข้าวมานี่ หนูไม่ อันนี้เอาติ๊บเขาไปไว้เร็ว